พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Stallions แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย ซึ่งได้มีการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคาเฟ่เรเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดเมืองไทย นั่นก็คือรุ่น Makina 250 SP นับเป็นย่างก้าวครั้งสำคัญของ Stallion ในการบุกตลาดครั้งใหม่ หลังจากที่ได้ซุ่มพัฒนามากว่า 1-2 ปี ได้มีการผนึกกำลังกับผู้ผลิตชิ้นส่วนมากกว่า 20 บริษัท ร่วมกันพัฒนา Makina 250 SP ให้มีคุณภาพสูงสุด และมีการใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทยที่มีคุณภาพสูง เน้นการใช้งานที่ทนทานยาวนาน เพื่อความมั่นใจและภูมิใจของสินค้าแบรนด์ไทย ให้กับผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ทุกคนที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์แนวของสปอร์ตคาเฟ่เรเซอร์นั่นเอง เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2562 ที่ผ่านมา Stallion ได้เชิญสื่อมวลชน รวมถึงผู้ผลิตชิ้นส่วน โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการมอเตอร์ไซค์นั่นก็คือ คุณปราจินเอี่ยมลำเนา ประธานกรรมการบริหาร บริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ก็ได้ให้เกียรติร่วมงานครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่ ย้อนหลังกลับไปในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา Stallion เป็นแบรนด์แรกที่ได้มีการบุกเบิกตลาดมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกเริ่มต้นที่เซนทอร์150 คลาสสิกและเซนทอร์150 คาเฟ่ซึ่งก็ได้สร้างกระแสนิยมขึ้นมาอย่างมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และวันนี้ถึงเวลาของ Makina 250 SP โดยมีคุณธงชัย ลาภจตุรพิษผู้บริหารของ Stallion ได้ขับขี่รถออกมาทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนั้น ตามมาด้วยคุณอริรัตน์ศรีประทาย CEO ของ Stallion ได้ขึ้นมากล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ นับเป็น CEO หญิงแกร่งนะครับที่ได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญให้เกิดขึ้นมากมายในวงการมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวเซนทอร์สยามที่งาน EICMA Show อิตาลีเป็นครั้งแรกของคนไทย และวันนี้การกลับมาสร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ด้วยการเปิดตัว Makina 250 SP ในครั้งนี้ บอกเลยครับว่าไม่ธรรมดา ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนี้อีกคนหนึ่งก็คือ คุณเขมทัศน์สุคนธสิงห์อดีตผู้บริหารเก่าของโรงงานคาวาซากิปัจจุบันเป็นประธานบริษัทสีขอนจำกัด ได้มีการขึ้นมากล่าวถึงความสำเร็จของการพัฒนาโครงสร้างเฟรมตัวถังในครั้งนี้ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังอีกมากมายหลายสิบคน นี่คือเจ้าของหรือผู้บริหารของโรงงานผู้ผลิตชิ้นส่วนในเมืองไทยของเรา ที่ช่วยกันสร้าง Makina 250 SP ขึ้นมาในวันนี้ครับ และที่สร้างความยินดีเป็นอย่างยิ่งกับทาง Stallion ก็คือ ดร.ประจินเอี่ยมลำเนา ผู้บริหารสูงสุดของกลางปีนะครับได้มากล่าวแสดงความยินดี และอวยพรให้กับ Stallion ในวันนั้นด้วยตัวเอง และนี่ก็คือภาพของการเปิดตัวเซนทอร์ Makina 250 SP ในวันนั้นครับ จุดเด่นหลักๆของ Makina 250 ก็คือเรื่องของงานออกแบบที่มั่นใจได้ว่า มีความเท่ มีเสน่ห์ ในราคาที่คุ้มค่าอย่างเหลือเชื่อ Stallion เปิดราคาไว้ที่ 85,900 บาท ถ้าเปรียบเทียบราคากับคู่แข่งอย่างเช่น Kawasaki W175 ที่วางไว้ 93,000 บาท และจะเห็นว่า Makina 250 SP นั้นถูกกว่ากันหลายพันบาททีเดียวครับ จุดที่เหนือกว่าของ Makina 250 SP ที่เห็นได้ชัดอย่างมากก็คือเรื่องของระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Upside Down ที่มาพร้อมกับระบบดิสเบรกหน้าคู่แบบ Radial Mount สี่ลูกสูบต่อข้าง เห็นชัดเจนครับว่าเหนือกว่าอย่างมากมายทีเดียว โช้คอัพหลังคู่คอยสปริง และก็มีกระปุก sub tank ที่สามารถซับแรงสะเทือนได้เป็นอย่างดี แบบ strut แล้วก็ยังปรับความสูงของโช้คอัพได้ ซึ่งโช้คอัพหน้าหลังของ W175 นั้นเป็นแบบธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรที่เป็นจุดเด่นแม้แต่นิดเดียว ไฟหน้าของ Makina 250 SP เป็นไฟทรงกลมหลอด LED ข้างในมีหลายหลอดด้วยกันครับ ให้ความสว่างเจิดจ้า ชุดเรือนไมล์แบบกลมคู่นะครับขณะที่ W175 มีแค่ไมล์เดียว ดูกันชัดๆนะครับว่า Upside Down หน้าของ Makina 250 SP นั้นมีความสวยงามเพียงใด กระบอกโช้คอัพสีทอง ขนาดแกนที่ใหญ่ถึง 41 มิลลิเมตรดิสเบรกหน้าคู่ Radial Mount ที่ทุกคนชื่นชอบเป็นอย่างมากในขณะนี้ดิสเบรกหลังด้วยนะครับขณะที่ W175 เป็นแบบดรัมเบรกธรรมดา และจุดนี้ครับที่เหนือกว่าอย่างมากมายก็คือ ตัวถังแบบ double cradle frame ทรงเปลคู่นะครับที่มีท่อเหล็กกลมจากคอเฟรมลงมา 2 แท่ง ให้ความสวยงามเหนือกว่า W175 อย่างชัดเจน นอกจากนี้แล้วท่อไอเสียเป็นสเตนเลส 3 ชั้น ป้องกันสนิม ป้องกันการเหลืองของท่อไอเสียได้อย่างดี ความจริงแล้วจุดเด่นของ Makina 250 SP มีมากกว่านี้หลายข้อด้วยกัน เอาไว้โอกาสหน้าครับ เราจะมาคุยกันใหม่ กับเรื่องราวของการย่างก้าวครั้งสำคัญของ Stallion ในการบุกตลาดครั้งใหม่กับ Makina 250 SP ในครั้งนี้ครับ